ความประทับใจที่มีกับ The Mall นะคะ ก็น่าจะเป็นตั้งแต่ตอนเด็กๆอะค่ะ ไปแบบกับคุณพ่อคุณแม่อะไรเงี้ยค่ะ ไปเล่นของเล่นเล่นสวนน้ำไปเล่นสวนน้ำบ่อยจนพี่พนักงานที่สวนน้ำจำหน้าได้เลยค่ะ
ถ้าให้พูดถึง The Mall เหรอครับ เวลาส่วนใหญ่ที่ผมใช้กับครอบครัวนี่ก็คือกินข้าวดูหนังช้อปปิ้ง
สมัยก่อนเนี่ยแถวบ้านก็จะไม่มีห้างสรรพสินค้ามาเปิด พอทราบข่าวว่ามี The Mall มาเปิดเนี่ยทุกคนในบ้านตื่นเต้นแล้วก็ดีใจมากนะคะ
บ้านอยู่ใกล้ The Mall ค่ะ ก็จะเที่ยว The Mall มาตั้งแต่ตอนเด็กๆ กินข้าวดูหนังช้อปปิ้งก็คือเหมือนใช้เวลาวันหยุดไปกับ The Mall แล้วก็จะมีสวนน้ำ เป็นที่ที่ชอบไปมากตอนเด็ก
สำหรับตอนนี้นะคะ อายุ ยี่สิบเจ็ด ปีแล้วก็โตแล้วค่ะ ไม่ได้ไปเล่นที่สวนน้ำเหมือนเดิมแล้ว ก็เปลี่ยนไปช้อปปิ้งเสื้อผ้าหรือว่าเครื่องสำอางที่ทาง The Mall เขามีแบรนด์ให้เลือกหลากหลายแทนนะคะ
แล้วมีอยู่ช่วงนึงเนี่ยเนื่องจากคุณพ่อป่วยก็คือต้องดูแลสุขภาพเป็นพิเศษ เราก็จะไปที่ซูเปอร์ของ The Mall เนี่ยซึ่งมีอาหารค่อนข้างหลากหลายนะคะ ไม่ว่าจะเป็นผักปลอดสารพิษ หรือว่าอาหารทะเลสดๆนะคะ
ของใน Home Fresh Mart ของเขาเนี่ยสดมากยิ่งโดยเฉพาะพวกอาหารทะเลโดยเฉพาะเนื้อปลาเนี่ยครับคือผมเป็นคนกินปลาเนี่ยผมจะรู้เลยว่าของที่เนี่ยมันสดจริงๆคือมาวันต่อวันเลยครับ
บ้านเราเนี่ยก็คือผูกพันกับ The Mall มากๆ ถึงขนาดปัจจุบันเนี่ยย้ายไปอยู่ที่อื่นแล้วเนี่ยก็ยังต้องกลับมาซื้อที่ The Mall บางแคนะคะ
โดยส่วนตัวผมเป็นคนชอบออกกำลังกายครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเสื้อผ้า อุปกรณ์กีฬา อุปกรณ์ฟิตเนส ผมก็จะไปที่ The Mall เพราะว่าเขาจะมีแฟชั่นใหม่ๆให้เราเสมอ
ผมก็เป็นสมาชิก Platinum M Card นะครับเวลาที่ผมจะอ่านหนังสือเตรียมสอบผมก็จะไปอาศัยห้องที่นั่นเพราะว่าที่นั่นเนี่ยมีสิ่งอำนวยความสะดวกสบายพนักงานที่นั่นก็ให้ข้อมูลได้เป็นอย่างดีไม่ว่าผมจะไปช็อปไหนร้านไหนธนาคารไหนเดินไม่มีหลงครับ
ก็ต้องขอบคุณ The Mall นะคะที่อยู่คู่กับครอบครัวของเราแล้วก็มีสิ่งดีๆให้ครอบครัวของเรามาตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาค่ะ
The Mall เหมือนบ้านหลังที่สองของผมเลยครับ เวลาไปทุกครั้งก็มีความสุข มีความอบอุ่น ทุกคนต้อนรับดีมากครับผม
เราชอบตรงนี้ประทับใจแล้วก็คิดว่าเป็นที่ที่เหมาะสำหรับครอบครัว ที่จะไปใช้เวลาร่วมกันในวันหยุดค่ะ
ไม่ว่าเวลาจะเปลี่ยนไปแค่ไหนหรือว่าสถานที่จะเปลี่ยนไปยังไงนะคะ ทุกครั้งที่มาเดินก็ยังรู้สึกถึงความเอาใจใส่ความดูแลของพี่พนักงานที่ The Mall ทุกครั้งเลยค่ะทำให้ชอบมาเดินที่ The Mall ตลอดเลย
ก็ต้องขอขอบคุณ The Mall นะครับที่ดูแลครอบครัวของผมตลอดมานะครับก็จะเป็นแฟนพันธุ์แท้ของ The Mall ตลอดไปครับขอบคุณครับ